แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรจ๊ะ
นายเจริญ
อายุ
63ไอ้83
โกงอายุไป20 ปีเลยเหรอ ตอนนั้นร่างกายมันเป็นยังไงบ้าง
เป็นแผลที่เนี่ย มันจะหายอะไรเนี่ย ตอนนี้ลงหัวเข่าเนี่ยเดินไม่ค่อยไหวเดินไปมันจะหมุนแล้วล้มเองเลยแก
หัวแตกด้วยเหรอคะคุณลุง
นี่ฮะแต่เย็บ3 เข็ม 4 เข็มเนี่ยกันผมมองไม่เห็นเลย
หายดียังคุณลุง
นี่ก็หายแล้วมันเจ็บแล้วนะ เจ็บปุ๊บก็ไม่เจ็บละ
ตีโป๊ะก็ไม่เจ็บแล้ว
เนี่ยตี
ไม่ต้องตี
เนี่ยตี
ไม่ต้องตี
เนี่ย
ไม่ต้องตีเลย
ไม่มีเลยไม่ได้
เอามือลงไม่ต้องตี
เนี่ย
เคยเจอเหตุการณ์โจรปล้นแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่มีเลยไม่มี
นี่ครั้งแรก
เรื่องงูครับเรื่องงูเรื่องควายแล้วอะไรบ่อยมันไม่หาย
อันนี้ครั้งแรก
นี่ครั้งแรกเลยครั้งในชีวิตเกิดมาเพิ่งเคยได้ อยู่เนี่ย
ลุง
ขอเวลาสมด้วยมาคุยดีๆเลยเอ๊ะไอ้มาไงเนี่ยนึกในใจนะ
ตอนนั้นเวลาเท่าไหร่คะ
ฮะ ก็ตี 2อ่ะ เลยเรารวบเราสู้มันไม่ได้ละเราก็สะบัดมันมันก็ล้มเราก็ล้มเอาวันนี้มือไม่มันอยู่ในกระเป๋าเราเลยแล้ว เอาตังค์มาเอาตังค์มาได้ไงเดียว จับเตะกระเป๋าตังค์วางกระเป๋าตังค์ สตาร์ทรถไปเลย
เงินเราไปหมดเลย คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใจหายไปเลยอะ เลยกลับบ้านจะไปถูกอะ แต่มันนึกอะไรถึงเอ้โหเก็บไปแล้วกูตั้งนานแล้วมึงมาเอากัน แป๊บเดียวเอาไปเป็นง่ายๆเลย วะ เงิน10,000ร่วม2 ปีเลยเนี่ยเก็บมันเนี่ย ก็เรามาเก็บขยะเนี่ย ไปขายได้100 200ตะกอนมันแพงของอ่ะ นี่เหลือกัดไปเหลือใช้ใช่ไหม20 30แล้วก็เก็บเขาไว้ใช่ รวมกันไว้แน่รวมไว้ก่อน ไปอีกเก็บอีก <laughs> ให้เราก็เอา ผมแบ่งรับแบ่งช่วยกันอยู่เนี่ยแต่ยิ่งเอาเขามาเก็บไว้ยิ่งจะกินไป เนี่ย
เก็บจนได้10,000 บาท
10,000 บาท
เก็บวันละ20 30เนี่ยเหรอ
นะเก็บไปเก็บไปเก็บอย่างเราได้น้อยก็กินน้อยไปเลยมากก็กินมากไปอะไรไปเนี่ย
เป็นหนี้ไหมคุณลุง
มันเป็นหนี้ใครสักบาท
เงิน10,000 บาทก้อนเนี้ยคุณลุงตั้งใจจะเอาไปทำอะไรคะ
ไปสร้างบ้านสร้างช่องให้ลูกอยู่บ้านนอก สร้างนี่ลูกหลานนี่ยังไม่มีบ้านอยู่เลย
และเงิน 10,000 บาทนี้ก็คือสมบัติก้อนสุดท้ายในชีวิตของคุณตา ที่ตั้งใจจะเอาไปสร้างบ้านเพื่อให้ลูกหลานได้อยู่รวมกันอย่างมีความสุขค่ะ